สวัสดีครับ พบกับ Channel เชียร์ลิเวอร์พูลครับ ก่อนชมคลิปกันต่อนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม Channel เล็กๆช่องนี้ครับ หากถูกใจคลิปนี้นะครับ สามารถช่วยกันง่ายๆ ได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Channel เล็กๆช่องนี้ได้มีลมหายใจต่อไปในโลกของ YouTube นะครับ ขอบคุณนะครับผม มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะครับ ฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กนะครับนักข่าวคนดังจาก Sky Sports เยอรมันนะครับออกมารายงานว่าเจอร์เกน คล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลพยายามมองเรื่องการเซ็นสัญญาจู๊ด เบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ในแง่ดีนะครับถึงนาทีนี้นะครับคล็อปยังไม่ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับเบลลิงแฮมเลยสักครั้งนะครับแม้ในขณะนี้นะครับลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้ทีมดอร์ทมุนด์พิจารณานะครับแต่ลิเวอร์พูลนะครับวางแผนไว้แล้วว่าจะโน้มน้าวใจเบลลิงแฮมมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยการเสนอให้เขาเป็นนิวสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากฟลอเรียน เพตเทนเบิร์กนะครับนักข่าวคนดังจาก Sky Sports เยอรมันครับ ประเด็นต่อมานะครับทัมเนเชสนะครับนักข่าวจาก Sky Sports ที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 120,000 คนนะครับได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องการมอยเซส ไกเซโดมาร่วมทีมนะครับแม้ทางทีมไบรตันไม่จำเป็นต้องขายและไม่ต้องการขายมอยเซส ไคเซโดออกจากทีมนะครับเนื่องจากนะครับไกเซโดมีสัญญาเหลือกับทางไบรตันอีก2ปีครึ่งครับ ด้านเดวิด ออนสตีนนะครับนักข่าว tier หนึ่งจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับได้ออกมารายงานว่าทีมเชลซีนะครับได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 55 ล้านปอนด์นะครับซื้อไกเซโดแล้วนะครับแต่ทีมไบรตันปฏิเสธเพราะทีมไบรตันนะครับไม่ต้องการขายไกเซโดในเดือนมกราคมนี้และต้องการเงินค่าตัวที่มากกว่านี้ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็มีโอกาสคว้าตัวนะครับไกเซโดมาร่วมทีมอยู่นะครับก็ติดตามกันต่อไปครับว่าลิเวอร์พูลนะครับจะยื่นข้อเสนอซื้อไกเซโดในช่วงซัมเมอร์ปีนี้หรือไม่นะครับ ประเด็นต่อมานะครับดีลอยนะครับเครือข่ายบริษัทที่ปรึกษาทางการเงินชั้นนำของโลกนะครับได้ออกมาจัดอันดับสโมสรที่มีรายได้มากที่สุดในปี 2022 ทำแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกที่เห็นข้อมูลนี้พากันตกใจเลยทีเดียวครับเมื่อดีลอยนะครับออกมาเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเป็นสโมสรฟุตบอลที่มีรายได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของโลกในปี 2022 เอาชนะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาครับ โดยดีลอยนะครับให้ข้อมูลเรื่องนี้ไว้ว่าปี 2022 นะครับลิเวอร์พูลมีรายได้ประมาณ 701.7 ล้านยูโรหรือประมาณ 594.3 ล้านปอนด์นะครับอันดับที่1นะครับเป็นของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มีรายได้ประมาณ 1.1 ล้านยูโรนะครับ ล้านปอนด์นะครับ ส่วนอันดับที่2นะครับคือทีมเรอัลมาดริดนะครับมีรายได้ประมาณ 604.5 ล้านปอนด์ครับ ปี 2022 นะครับลิเวอร์พูลมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าปี 2021 ประมาณ 27% นะครับ โดยปี 2021 นะครับลิเวอร์พูลมีรายได้ประมาณ 550.4 ล้านยูโร หรือประมาณ 481.2 ล้านปอนด์ครับ แดนเคนเนตนะครับนักวิเคราะห์ข้อมูลมืออาชีพที่มีผู้ติดตามทาง Twitter มากกว่า 30,000 รายนะครับได้ออกมาวิเคราะห์รายได้ของลิเวอร์พูลในปี 2022 ว่าแม้ลิเวอร์พูลนะครับจะมีรายได้มากถึง 594 ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลนะครับกลับต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะภายในทีมถึง 368 ล้านปอนด์หรือคิดเป็น 62% จากเงินรายได้นะครับซึ่งแดนเคนเนตมองว่าลิเวอร์พูลจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะมากเกินไปผลงานของนักเตะบางรายในฤดูกาลนี้ไม่สมควรได้รับค่าเหนื่อยมากขนาดนี้ครับก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าช่วงซัมเมอร์ปีนี้นะครับ SSG จะให้เงินลิเวอร์พูลซื้อนักเตะเท่าไหร่นะครับเพราะเมื่อนำข้อมูลเรื่องเงินรายได้ที่ดีลอยรายงานมาหักเงินค่าเหนื่อยของนักเตะออกไปนะครับลิเวอร์พูลก็จะเหลือเงินรายได้อีกประมาณ 226 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับแล้วเงินในส่วนนี้หายไปไหนหมดครับ ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาริโอ คอเตกาน่านะครับนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic สื่อชื่อดังที่เชื่อถือได้นะครับได้ออกมารายงานว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลสนใจซื้อคีเลียน เอ็มบัปเป้จริงนะครับโดย 1 เดือนก่อนที่ลิเวอร์พูลจะซื้อดาร์วิน นูเยสมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับได้สอบถามราคาเอ็มบัปเป้กับอันเตเลโอนะครับเอลิเก้นะครับอันเตโลเอลิเก้นะครับที่ปรึกษาของทีม PSG ครับ PSG นะครับให้ทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่ทาง PSG จะยอมเจรจาด้วยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่แล้วลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องถึงกับช็อกนะครับเพราะ PSG นะครับตั้งราคาค่าตัวของเอ็มบัปเป้ไว้ที่ 400 ล้านยูโรหรือประมาณ 350 ล้านปอนด์นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปนะครับลิเวอร์พูลจึงไม่ได้ยื่นข้อเสนอซื้อเอ็มบัปเป้อย่างเป็นทางการเข้าไปแม้ PSG นะครับจะให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่พวกเขายอมเจรจาเรื่องขายเทียเอ็มบัปเป้ด้วยก็ตามนะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากมาริโอ คอเดกาน่านะครับ มาริโอ คอนเตกาน่านะครับนักข่าวจากเว็บไซต์ The Athletic นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับหากถูกใจคลิปนี้นะครับสามารถช่วยกันง่ายๆได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดแจ้งเตือนคอมเมนต์นะครับคลิปนี้นะครับหากมีเสียงแทรกนะครับก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ